วันนี้แดดดีมากๆเลยนะครับ วันนี้ก็ เริ่มจะน่าจะเริ่มฝนหายแล้ว ก็ลุงก็ออกเดินสำรวจ ดูแปลงตอนเช้าๆ ตอนนี้ยังเจ็ดโมงกว่านะครับ แดดเริ่มมาแรงมากที่นี่ ก็อย่างที่บอกก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้มันเป็นพื้นที่ที่แบบว่าเออ ค่อนข้างที่จะร้อนแล้วก็แห้งแล้งเร็วมากนะครับ แต่ว่า ลุงมองว่าตอนตอนนี้ฝนก็ยังไม่ได้หมดนะน่าน่าจะมีมาเรื่อยๆ แต่ว่าก็ ก็คงวันนี้วันนี้น่าจะไม่มีหรือว่าบ่ายๆ ดูท้องฟ้าก็ก็มีเมฆอยู่นะครับ มีเมฆอยู่ ปลายปลาย ปลายปลายสางๆแต่เมฆใสนะครับ วันนี้ไม่เมฆไม่เมฆไม่แน่นเหมือนกับเหมือนกับอ่าหลายๆวัน วันนี้ลุงเชอเดินมาชม แปลงปลูกไม่ใช่แปลงปลูกหรอกมันเป็นมันเป็นต้นไม้ที่เหลือค้างไว้เมื่อประมาณแปดปีเก้าปีที่แล้ว นะครับ ลุงชอบต้นต้นเทอรากอนมาก สมัยก่อนเนี่ยมีความเชื่อว่าเออเทอรากอนเนี่ยมันใส่แกงได้นะมันใส่ผัดได้นะ สไตล์ก็คือลุงชอบกินแบบอาหารที่มันเรียบๆง่ายๆไม่ต้องปรุงแต่งมากก็คือเหมือนว่า เอาเนื้อมาวางแล้วก็เอา เอาเนื้อมาวาง แล้วก็เอาผัก แล้วก็เอาแบบสมุนไพรใส่ใส่แล้วให้มันมีกลิ่นหอมแล้วก็ หมัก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 ไว้สัก สิบนาทียี่สิบนาทีแล้วก็ไปย่างหรืออะไรประมาณนี้ครับก็ นิสัยก็จะจะคล้ายๆแบบนั้นนะครับเพราะว่า ด้วยความที่ด้วยความที่เรียนรู้ความเรียบง่ายมาพอสมควรนะครับก็คือโยนเนื้อใส่ใส่ความร้อนแล้วก็กิน อะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ไม่ใช่ซอยจุหรืออะไรประมาณนั้นนะก็ก็อันนั้นจะจะค่อนข้างจะปราณีตหน่อยเพราะว่า มันก็เนาะ รู้สึกว่าน่ากลัวนิดนึงก็ แต่ว่าลักษณะของลุงก็คือว่า อืม ชอบกลิ่นของของของเทอรากอนแล้วก็ชอบศึกษาว่า เวลาเราไปต่างประเทศเราก็จะเจอสเต็กจะเจอนู่นจะเจอนั่นจะเจอซุปจะเจอนั่นนี่ใช่ไหม แล้วเราก็จะตั้งคำถามว่าเฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรวะหอมว่ะอะไรเงี้ยนี่มันกลิ่นอะไรอ่ะหอมจังเลยอะไรเงี้ยนะ ก็เขาใส่ในอาหารมาหรืออะไรก็แล้วแต่หนึ่งในนั้นก็คือเทอรากอนโรสแมรี่ หรืออ่าพวกเซสหรือพวก อ่าอบเชยอะไรพวกนี้นะ ก็จะจะจะมีผงโรยๆมาเหมือนกับเรากินกาแฟครับ ก็จะโรยผงอบเชยมานิดนึง ให้มันมีกลิ่นหอมตะมุตะมิหน่อยก็คือละมุนก็เหมือนโกโก้นะครับเวลาเรากินโกโก้ก็จะหยอดผงตัวนี้ลงไปนิดนึง ก็จะหอมแบบ ทั้งหอมโกโก้แล้วก็มันก็จะตัดกันอันนี้ก็เคยกินนะครับเคยกิน ก็เล่าให้ฟังก็เล่าก็วันนี้ลุงก็พามาเดินดูต้นเทอรากอนต้นนี้ประมาณสิบปีได้แล้วนะครับ จริงๆเขาอยู่ตรงนั้น นะลุงปลูกไว้ตรงแปลงตรงเนี้ยนะแปลงเนี้ยแล้วก็ นานมากซื้อมาจากภูเรือนะรู้สึกว่าวันนั้นตอนนั้นไปเที่ยวภูเรือ แล้วก็ซื้อมา ซื้อมาสิบต้น แล้วก็ปลูกลงดินไว้ เชื่อไหมครับว่าตอนขณะที่เราปลูกลงดินน่ะ เราก็ไม่ค่อยมาดูแลมันนะ ปีสองปีสามปี ปีหนึ่งจะมาสวนครั้งหนึ่งใช่ไหม เราก็เห็นว่าเออมันยังอยู่ ปีต่อมาเราเห็นว่ามันยังอยู่พอหน้าฝนมาอีกอ๋อมันก็แตกงอกอีกแล้ว อืมแสดงว่าเทอรากอนนี่เป็นพืชที่ทนมาก เป็นพืชที่ทนพอสมควรและมีกลิ่นหอมมาก เชื่อไหมครับลุงเคยทำ essential oil จากเทอรากอนเนี่ย แล้วน้ำของน้ำมัน essential oil ของเทอรากอนจะเป็นสีเหลือง ลุงประหลาดมากเลยประหลาดใจมากเลยว่าเออเนี่ย เทอรากอน essential oil นั้นมันเป็นสีเหลือง คราวนี้มันอีกอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นพืชทนแล้ง ก็เลยมาวิเคราะห์ในใจดูว่าเออถ้าเราปลูกมันบนแปลงใหญ่ อืมถ้าเราปลูกบนเป็นแปลงดีๆ แล้วก็ถอนวัชพืชดีๆ มันก็คงจะมีน้ำมันเทอรากอนให้เราเยอะแล้วเราก็จะสกัดมันได้ ตอนนี้ก็คือเป็นต้นหัวเชื้อจากลุงที่มีครั้งก่อนก็คือมันจะมันจะเหลือแค่ต้นเดียวนี่แหละ แล้วก็ขยายมันออกมา ตอนแรกก็เอาไปใส่กระถางเนาะ พอใส่กระถางเสร็จแล้วก็เอามาปลูกลงตรงนี้ มันก็ตะมูตะมีมาก ดอกมันจะสวยตลอดนะครับ ดอกมันสวยตลอด พอได้รับน้ำเนี่ย มันก็จะออกดอกสวยนะครับ เห็นไหมครับ นี่คือดอกเทอรากอนนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็นเทอรากอนเหมือนกัน อันนี้เรามาเล่าให้ฟังอีกอย่างหนึ่งก็คือต้นมดยอบ มดยอบต้นนะครับ บ้านเราอ่ะเรียกมดยอบต้น ลุงไม่รู้ว่ามันคืออะไร แต่เมื่อมีพี่สาวท่านหนึ่งทักมาบอกว่า ลุงชอบ essential oil ใช่ไหมชอบทำน้ำมันหอมระเหยจากพืชใช่ไหมนู่นนี่นั่นใช่ไหมลุงรบกวนทำอันนี้ให้หน่อยดิ รบกวนปลูกอันนี้ให้หน่อยดิ อะไรครับพี่ก็เลยถาม ก็เนี่ย อย่างที่บอกก็คือได้ตัวนี้มา พี่สาวบอกว่ามันมีต้นมดยอบอยู่ต้นหนึ่งนะครับ มันมีต้นมดยอบซึ่งเป็นมดยอบไทยนะครับ ซึ่งจะมีแบบเนี้ยนะ ก็คืออันนี้คือต้นมดยอบลุงปลูกนานมากลุงซื้อมาลุงซื้อเม็ดมาแล้วก็มาเพาะ แล้วก็งอกแบบเนี้ยนะ แล้วก็ตอนนี้ก็เริ่มติดฝักแล้ว มันจะมีกลิ่นหอมแล้วก็สรรพคุณของมดยอบต้นในตำราแพทย์แผนไทยรู้สึกว่าจะเป็นอย่างนั้นนะที่พี่สาวเขาบอกมาประมาณนั้น แล้วก็มีกลิ่นหอมแล้วลุงก็ไม่ได้เคยเชยชมเพราะว่า เพราะอะไร เนี่ยดูดูฝักเขา ฝักเขาเนี่ยจะมีความแบบ เหมือนกับจะคัน แต่เขาก็ไม่ได้คันนะเออเนี่ยเขาก็อยู่มันจะจะร่วงลงมาแล้วก็จะเป็นเป็นเป็นอันนี้นะเป็นเหมือนจะคันแต่ไม่คัน เนี่ยครับ ดอกเขาจะสีเหลืองสวยมากนะ เนี่ยครับก็คือจะสีเหลืองสวยมากแต่ว่าดอกใหญ่ เนี่ยเขาเริ่มใกล้ๆจะบานแล้วนะเนี่ยดอกเริ่มใกล้จะบานเขาเรียกมดยอบต้นนะครับ แล้วก็เอาเม็ดมันไปทำเป็นมดยอบเขาบอกอย่างนั้นนะก็คือเอาเม็ดมันไปสกัดลุงก็ปลูกไว้สักสองสามต้น แต่ว่าอ่าไม่ได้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 ขยายอะไรมากมาย แต่ว่าก็มีไว้เพื่อดูแล้วก็เพื่อติดตามผล เดี๋ยวลุงจะลองลองเอาเม็ดมันเก็บเม็ดวันนี้นะวันนี้เริ่มแดดแล้วก็เริ่มน่าจะเก็บเม็ดเก็บเม็ดไปไปลองเพาะดูว่ามันจะงอกไหมหรืออะไรเงี้ยนะ อันนี้ก็คือเล่าเรื่องเล็กๆในในในมุมเล็กๆของลุงให้ให้ฟัง ตรงนี้จริงๆแล้วมันก็เป็นแปลงของเอ่อ ตรงนี้นะบริเวณเป็นสี่เหลี่ยมลุงทำเป็นสี่เหลี่ยมไว้แล้วลุงก็จะมีเอ่อ มิ้นท์นะครับ sweet mint นะปลูกไว้นะแต่พวกนี้เป็นวัชพืชแต่ว่ามันก็ถ้าคุยกันดีๆก็คือเขาก็บอกว่ามันเป็นวัชพืชที่ดีหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแต่ลุงก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าถอนออกก่อน เพราะว่าลุงอยากให้พืชของลุงมันโต นะซูมลงไปใกล้ๆก็จะเจอนะครับ ตัวนี้คือเป็น Aztec Mint หรือ Sweet Mint นะครับมาจากอ่า มาจากเม็กซิโกนะครับนี่ตัวนี้นะ อืมเนี่ยตัวนี้แหละ แล้วก็ตัวนี้นะครับกำลังออกดอกนิดนึงนะแต่ว่ามัน มันอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเราอยากให้มันเรียนรู้กับ อ่าลุงอยากให้มันเรียนรู้กับพื้นที่พื้นดินแล้วก็ อยู่กับวัชพืชของของสวนจริงๆนะเนี่ยตรงเนี้ย ตรงนี้ก็จะเป็นแปลงสมลมนะครับเหมือนกับว่าเออ มีเยอะแยะมากมายก็คือมี บอสเวเลียด้วยนะครับมีต้นกำยานด้วยนะตัวนี้นะเป็นตัวนี้เป็น black frank เอ่อ black frankincense ดิเป็นบอสเวเลียโซโกตาน่านะครับเป็นสีดำนะก็ปลูกไว้สลับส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 ับกันไปอยู่ตรงนั้นในป่านี้ถ้ามองดีๆมันก็จะมีต้นบอสเวเลียอยู่แล้วก็ต้นมีว่านหางจระเข้ อ่านี่ก็สวนเล็กๆของลุง ที่ผสมผสานกัน จริงๆไม่ได้ตั้งใจอะไรหรอก แก แต่หญ้ามันรกนะครับก็มาถอนไม่ทัน ทีนี้ก็จะมีว่านหางจระเข้นะที่เราเห็นปึ้งเราแล้วก็มีนี่ sweet mint นะครับเป็นแอสเท็ก อ่าเป็นมิ้นหวานที่ลุงปลูกไว้เดี๋ยวก็ใครจะขยายพันธุ์ต่อไป ลองให้เขาเรียนรู้กับพื้นดินของของลุง เพื่อที่จะให้เขา <coughs> เติบโตดู ว่าเขาเขาอยู่ในสภาพแบบนี้ได้ไหมแล้วดีไหม งั้นก็จะอยู่ในป่าแบบนี้นะครับเนี่ยนะ นี่นะเห็นไหม เนี่ยลุงเดี๋ยวลุงถอนมันจะพืชออกอ๋อนี่ไง โอเคเนี่ยครับ ตัวนี้คือ sweet mint นะตัวนี้คือวัชพืชที่มันเกิดขึ้นนะ แล้วก็วัชพืชก็จะเลื้อยๆไปเนี่ยครับ เห็นไหม อ่าก็จะอยู่แบบนี้คือซึมซับพลังงานจากดิน ซึมซับซึมซับพลังงานจากสภาพแวดล้อมที่มัน ที่มันมันไม่ได้ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะแต่มัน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 เกิดขึ้น <coughs> ร่วมกันกับสิ่งที่มันเป็นนะครับมองดูมันแบบ นะมันมีอยู่สามอย่าง มองดูมันแบบความไม่สมบูรณ์แบบมันไม่สมบูรณ์แบบมันไม่ perfect มันไม่งดงามแต่ มันก็จะเจริญเติบโตของมันไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแบบไม่มีสิ้นสุดจากอีกหนึ่งกิ่งไปอีกหนึ่งกิ่งไปอีกหนึ่งยอด ลุงไม่เคยบอกว่า บ่อยครั้งที่ลุงบอกว่าเฮ้ยทำให้เสร็จแล้วนะ แล้วมีคนก็จะถามว่าเสร็จหรือยังเสร็จหรือยังเนี่ยมันไม่เสร็จนะจริงๆเราเราเรามาค้านใจอยู่ตลอดเวลาแต่เราติดกับคำนี้ เราติดกับคำว่าเสร็จหรือยังเสร็จแล้วไหมหรืออะไรเงี้ยนะ จนหลายๆครั้งเราก็ถามถามตัวเองว่า คำว่าเสร็จมันคืออะไรวะ เสร็จตอนไหนวะ ในเมื่อกินข้าวเสร็จกินข้าวเสร็จแล้วเนี่ย กินข้าวเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมื้อต่อไปเราก็ต้องกินอีกอย่างเงี้ยต้นไม้ก็เหมือนกันครับพอปลูกเสร็จปุ๊บมันก็ปลูกเสร็จ สักพักหนึ่งมันก็เติบโตเติบโตเติบโตไปนะมันก็เจริญเติบโตไป แล้วเราก็ต้องกลับมาพรวนดินอีกอยู่ดีแล้วอะไรคือคำว่าเสร็จนะครับมันมันไม่เสร็จสิ้นนะครับ แล้วมันไม่สมบูรณ์แบบสมมติว่าดอกไม้เนี่ยที่มันออกดอกเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยวมันก็จะร่วงแล้วมันก็จะโรยมันก็จะลา แล้วมันก็จะเกิดกลับมาใหม่มันไม่เสร็จสิ้นมันเป็นวัฏจักรของมันเป็นวงจรของมันอย่างเช่นตัวนี้ก็เช่นกันเนี่ย ต้นมดยอบนะครับมดยอบต้นเนี่ยก็กำลังออกดอก ติดผลแล้วก็ ติดผลเสร็จแล้ว เนี่ยก็จะร่วงโรยลา พอโรยลาโรยลาร่วงเสร็จแล้วก็จะเกิดเมล็ดพันธุ์หลวงร่วงไปแล้วก็เกิดกลับมาใหม่มันก็เป็นวงจรของมันแบบนี้ อันนี้ก็คือความไม่เสร็จสิ้นไม่สมบูรณ์แบบในในมุมของที่ลุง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 คิดนะครับ ก็อย่าเล่าสู่กันฟังนะวันนี้พามาดูต้นมดยอบกันใครยังยังไม่เห็นลองดูกันนะครับว่าอ่าเดี๋ยวลุงจะไปค้นคว้าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับมดยอบตัวนี้บ้างนะมันมีประโยชน์อะไรบ้าง เวลาที่มันออกดอกมันสวยมากนะยอมรับเลยว่ามันสวยจริงๆนะ อ่าโอเคเดี๋ยวลุงขอตัวแค่นี้ก่อนเดี๋ยววันนี้แนะนำมาแค่นี้นะ